รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เริ่มต้นเจ้าวันใหม่ด้วยความสุขใจกับการน้อมนำธรรมะสู่ชีวิตนะครับ เพื่อชีวิตของเขาและการสังคมที่เป็นสุขอย่างยั่งยืน ตังดิจิตอลทีวี NBT North ช่อง สิบเอ็ด แห่งนี้นะครับ เจ้าเจ้าแบบอีนะครับ เหมือนเคยครับ ปามาวัดมาวาครับ จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเฮาเนาะ วันนี้ปามาตี้วัดร้องทานอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับ โอ้ ตังหน้านี่นะครับก็จะเป็นสายน้ำปิง ตังเพก็จะเป็นวัดวาอารามของเปิ้นจัดงามเลยนะครับ จะได้มาพอศาสนสถานและความน่าสนใจภายในวัด พร้อมกับน้อมนำธรรมะสู่ชีวิตของเราตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมครับ สาระธรรมนำสุขในวันนี้นะครับ เรายังอยู่กันที่วัดร้องทานอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับ และเรายังได้รับเมตตาจากพระครูประทีปธรรมธาดา เจ้าคณะอำเภอเวียงหนองล่อง เจ้าอาวาสวัดร้องทาน จะได้ปาเฮาแอวชมพอวัดนะครับ และนอกจากนี้จะได้ไปนั่งอู้นั่งจ๋าฮับข้อคิดฮับธรรมะภายในพระวิหารตวยนะครับ ร้านนี้จะได้ว่ามีเหมือนเหมือนป่อง
อ๋อแต่ก่อนอันนี้ลบหน่อยจะว่าไปนะซุ้มตัวนี้มันจะอยู่ที่นี่นะ
อืมครับ
ซุ้มเก่านะ ประตูอยู่หน้าบนที่ที่มีหอยนะนี่แต่เอามาแจ้งจะได้เอาบอกไว้
อืม อืม
<laughs> ให้ว่ายังบยังบัดปิดสนิทเลยกะแม่นะกะ
อ๋อ
แล้วเขาก็มาสวดถอนแล้วก็มาตั้งตัวนี้ใหม่นะ
อ๋อ อ
ในช่วงของอาตืมานะ
มอ๋อ
แต่ว่าครูบาอาจารย์มีปูนมีที่ที่ไอ้
อืม
ปองนะ
อ๋อ อืม เปิ้นก็เลยประมาณว่าแก้เคล็ดให้หน่อย
เออตัวนี้ตัวนี้มันเข้าโบสถ์ได้ไง
ครับผม
ก็นะ ก็เลยพี่เลยอ่ะ
อ๋อ พูดกับเข้าวิหารนี่เนาะ
เออแม่นะ
อืม ครับ <chuckles>
เออ
ในตอนนี้เราก็ขึ้นสู่วิหารนะครับของวัดร้องธารเนาะนะครับ อันนี้นี่บ่แน่ใจว่าเปิ้นจะขยายออกมาให้มันใหญ่ขึ้นก็สมัยก่อนจะน้อยกว่านี้ก็ก็บ่ฮู้มันก็ครับ
อ่า อ่า นั่นน่ะว่านะ
อ่า
หรือว่าไปอยาก
เพราะว่าเราพอ
หรือว่าขยายโครงตัวนี้
อื
เพราะว่าตัวนี้เอาของหันไม่ที่เนาะเนาะเพราะว่าตัวนี้
ม ครับครับ
เสามันอาจจะแน่ ยังยังบอก
อืม
<laughs> บอกกล้าลงว่าเพิ่งขยายนะ
ครับ
แต่ว่าไปดูไอ้ ลวดลายดูดอกเนี่ยนะ
ท่านครับเราเปิดได้ก่อนหน้าต่าง
ชอบเปิดได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้าสู่ที่วิหารของวัดร้องธารแห่งนี้นะครับ เป็นวิหารเก่าแก่ โอ้ที่บอกว่าเป็น เกือบร้อยปีนะครับเนาะ
อ้าวเกือบจะเอ่อ
ที่เพิ่นได้มาแปลงมานี่นะโอ้ยเมื่อกี้ปีนี้ก็จะร้อยปีแล้ว
ร้อยละอืม
นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเก่าแก่เลยทีเดียวนะครับเนาะแต่เราก็มีการนั้น
บูรณะ
บูรณะขึ้นมาหลายเตื้อละก้า
อ๋อ ที่ที่จริงเอ่อ
เขียนภาพตัว นะครับ
สร้างแต่แต่ก็คือสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
ครับ
โดยครูบาคัมภีระ
อืมครับ
เจ้าวาดวัดร้องทาน
ครับ
ของก่อน
ครับมุงดินขอก็ครับท่าน
มาเดี๋ยวนี้เป็นดินช่างเคี่ยนนะ
อ๋อดินช่างเคียน
อ่าชักจะอันนั้นไปละ
ครับ
จะหมดอายุแล้วครับ
อืม
ใกล้จะบูรณะอัมกรรมแล้ว
ครับ
พอไอ การอยู่ของ บอกให้ทนละ
ครับ
แล้วก็ดินชุดดินอันนี้แบบบเดียวเพิ่นก็แบบแบบนั้นละ คือแบบ
เพิ่นบ่ได้แปลงแล้วกันลักษณะอย่างนี้นะครับ
แบบแปลงแบบแปลงละ โรงงานคงจะ
อืม
ล้มไปละ
ต่อไปถ้าเกิดว่าบูรณะก็คงจะได้ปรับจะได้เปลี่ยน
เปลี่ยนไม้ด้วยอะค่ะ
นะครับ อ๋อ
เป็นโยคานตัวไอ้นั้น
ครับ
คงจะหมดอายุไปพ่องครับ
อืม
เนาะ
ครับ ดินนี่ก็จะเริ่มหมดอายุพ่องแล้วก็คานนี่เป็นไม้เนาะท่านเนาะ
อ่าเป็นใจไม้
เออครับเก่าแก่นะครับเนาะเมินแล้วนะแต่ว่าภาพเขียนนี่เพิ่นเขียนขึ้นมาใหม่ทีหลังนี่กล้าครับ
อืม อ๋อประมาณสองพันห้าร้อยสิบห้าหลังไม้เนาะ
อืมก็ผมยังบ่เกิดเจ้าหรอก็จัดเมินแล้วนะ
อันกะ
ครับ <laughs> สองพันห้าร้อยสิบห้า
อาตมาไอ้จะจะเปิ้นหรือวิหารนี้มาอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าบ้านนะ
อื
ก็ลองแล้วเอาแผ่นแผ่นแรกอะ
ม ครับ
ออกอะครูบาบอกว่าขึ้นไปแล้วเอา
โอ้
เปิ้นถอนเนาะเปิ้นสวดถอนเนาะ
ครับผม
ลงไป
อื
ครูบาครูบาชินานุวัตร
ม ครับ
วัดต้นพึ่ง
อื
บางคนมานั่น
มครับ แล้วก่อนมีพระประธานนะครับพระประธานนี่ก็ถ้าจะเก่าแก่นะครับ
พระบาทเก่าคงจะมามามาพร้อมกันเนาะ
ครับ
ธรรมาส
ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ
นี่คงจะเป็นใครว่าฉลอง
ครับ
เนี่ยที่ว่าของเจ้าแม่บัวคำนะ
อื
พ่อหมาแดงเจ้าแม่บัวคำ
ม ครับครับเพิ่นมีศรัทธาเนาะ
และพระพุทธรูปหลายรูปหลายองค์อยู่
ครับที่ถือว่าเก่าแก่เนี่ยนะครับเนาะ
อืมที่เป็นคำจูอุดหนุนวัดวัดหลวงทานนี่นะ
อื มครับ
มากแต่ก่อนมันไอ้ท่าลี่เนี่ยมันเป็นตลาดใหญ่อะ
แม่นครับ
แม่นอ
แม่นครับ
แล้วเรื่องย้อนหลังนี่มัน เราเป็นเด็กนี่ก็มันก็จะวายละ
ครับแต่ก่อนตะหลังนี่แถวๆนี้นี่มีความรุ่งเรืองนี่มันก็ครับท่าน
อ่าเอาวะ
เพราะว่าเส้นทางเนี่ย
อ่า
จากบ้านโฮ่งอย่างนี้เปิ้นมาทางเพเนาะ
แม่นมันข้ามเรือ
ครับ
เพราะว่าสินค้าเนี่ยจะจะจะส่งจากอันนี้นะ
ครับ
อ่าท่าเรือเนี่ย
อื
มาท่าลี่นะ
มครับ
มันก็ลงท่าลี่ในตัวเอง
อื
ลงนี่ก็ไอ้หมูล้อเนาะแล้วก่อนถ้าเป็นเรือก็รถเนาะ
ม ครับ
<laughs> มาทอกสินค้าเนี่ยไปทางสายบ้านโฮ่งลีอย่างเงี้ย
อื ม
ประมาณ
ครับเป็นเส้นทางสายหลักเลยก้าครับที่เปิ้น
น่าจะหลักน่าจะหลักดักก่อนนะ
ที่เปิ้นน่ะลุก ทางใต้ขึ้นมาจะขึ้นมาทางเหนือเขานี่นะ
อืม อืมอืมนั่น
จะต้องผ่านเส้นนี้แหละครับ
ต้องผ่านนะ
โอ้
แต่ว่าไอ้ถนนเส้นนี้ก่อนเพิ่นเดินไอ้สายเรือเนาะแล้วมันก็เกิดที่กับไอ้สะพานนี่ก็ประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
สิบเอ็ดแบบนี้ประมาณนั้น
ครับครับ
นั่น นั่นออกโรงเรียนละ
ครับอืม ท่านครับอู้ถึงงานตั้งคณะสงฆ์อำเภอเวียงหนองหนองล่องเนาะในฐานะที่ท่านเป็นนัน อ่า
เจ้านะ
เจ้าคณะอำเภอเวียงหนองล่องนะครับวัดวาที่อยู่ในอำเภอเวียงหนองล่องนี่มีสักกี่วัดอะครับ
อ่าประมาณไอ้ที่เกิดขึ้นพร้อมกับไอ้สำนักสงฆ์เนี่ยก็ประมาณยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบ
ประมาณสาวไงเนาะ
สาวโอ้ถึงอ่าคนเมืองก็สาวเนาะ
ครับครับ อืม ครับผม
อ่า
ครับพระสงฆ์องค์เจ้านี่นักอยู่ก็ครับ
ประมาณอยู่หกเจ็ดสิบอยู่
อืมครับ ถ้าสมมติว่าเวลามีงานบุญงานศพงานซากนี่เพิ่นก็ มานิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้านั่นเนาะ
อ่าอาจจะจะนิมนต์อยู่จะนิมนต์อยู่แล้วแต่สถานะของเจ้าภาพเนาะ
ครับ ครับ
อืมบางทีเพิ่นก็เจาะจงก็มีอะค่ะ
อืม
บางทีมันก็ไปข้ามไปตำบลอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ครับท่านครับในช่วงของที่เป็นสถานการณ์โควงโควิดอย่างเงี้ยนะครับเวลาเปิ้นมาวัดมาวานี่เปิ้นจะต้องนั่งห่างกันก่อน
ใช่ เพราะว่ามาตรการทางจังหวัดทางสำนักพุทธมันก็เตือนตลอด
<laughs> ครับ
ก็อยู่ในไอ้คัดกรองเนี่ยนะ
ครับ
อ่าก็ต้องมีประสานงานไปทางไอ้อสมอย่างเงี้ย
ครับ
ทางผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยนะ
อื ม
อยู่ในดูแล ควบคุมอย่างเงี้ย
ครับ
แต่จัดงานหลักนี้ก็ คงไม่มีปัญหามันก็คือความร่วมมือเนาะ
ครับ
ดี
ครับ
แล้วอสมด้วยมากก็ใช้อสมครับ
อืมอสมเปิ้นก็มาช่วยในการคัดกรองมากวด
อ่าแม่นคัดกรองมาตรวจ
อุณหภูมิ
อืม
เนาะครับเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่นะเป็นส่วนใหญ่นะที่เป็นจะมาวัดมาวาเนี่ยเนาะ
แม่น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 
ก็จะต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษป้องกันกันเป็นพิเศษเนี่ยนะครับเนาะ
อืมนั่น
ครับอันพอโควิดมานี่ทำให้คนมาวัดน้อยลงกว่าครับ จะเกี่ยวกันพ้องก่อ
นั่นจะว่าน้อยก็ ก็มีส่วนน้อยเนาะ
<chuckles> ครับ
แต่ว่า แต่ว่า
อืม
ก็บ่น้อยไปเท่าใด
อื
อืม
มครับ
เขาว่ามัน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 ฮู้กัน
อื
ชุมชนนะ
ม
เขาก็ควรจะมาอย่างใดอย่างใดเนาะ
อื
ก่อนจะมาก็ถึงประกาศ
ม ครับ
ทางไอ้คือทางเสียงตามสายแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันบอกล่วงหน้าเนาะ
ฮะ
เราจะมาก็มาอยู่ในลักษณะนั้นอย่างไร
ครับฮึรู้จัก
นั่งเป็นตี้อยู่
ป้องกันตัวเก่าเนอะห่างกันหน่อยนะครับเนาะ
ละห่างละห่างอ่านกัน อ่า คือทางคณะสงฆ์เพิ่นใจอันนั้นหรอ เพิ่นใจละบ่ใจไอ้นั่นหรอ
ครับ
ก็อยู่กว่าในดูแลอยู่ในไอ้อันนั้นของเปิ้นอยู่อย่างนั้น
ครับ
เรามีคำสั่งมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ทางสำนักพุทธเนี่ยนะ
ครับผมก็กำกับติดตามกันเรื่อยๆเนาะ
อ่าอ่า
แต่ละวัดแต่ละวาอย่างนี้นะ
อืม
ทางเจ้าคณะจังหวัดบัญชามาทางเจ้าคณะอำเภอก็บอกต่อไปแหม
ต่อไปกัน
อื
อ่า อันนี้ก็แจ้งไปทางไลน์โดยมากเดียวเนาะทางเจ้าคณะตำบล
ม ครับ
<coughs> เจ้าเจ้าวาดเนี่ยค่ะก็ต่อกันไปกัน
ครับอ๋อแสดงว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเปิ้นกับตันสมัยอยู่นะครับเนาะอื
<laughs> น่าจะทันสมัยอยู่
ม อ่าใจไลน์ใจโทรศัพท์สื่อสารกันเนาะ
แม่นแม่นจะมันมันเบยเนาะ
ครับ
เออเอกสารอย่างทุกอย่างไงล่ะ
อืม
แม้แต่การ ไอ้หอมกัน
ครับ
<coughs> ช่วยเหลืออย่างก็แจ้งไปทางไลน์
อื
มันง่าย
มครับ
ใครเอาต้องไปนับอะไรกันเอาไปยื่น
ครับ
<laughs> ง่ายดีเพื่อก็ลงตัวของเพื่อนนะอันเอา
ครับ
เอาออกปัจจัยแต่ใดแต่ใดอ่ะ
อืม
มันง่ายไหม
ในเมื่อมันมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคโนโลยีต่างๆเราก็ต้องตวยให้ตันแล้วก็ใช้ประโยชน์มันให้ได้เนาะท่านเนาะ
อืม เอออันนั้นอันนั้น
ครับไม่ใช่ว่าอัน
มันมันบัดมันบัดตันเปิ้นบ่ได้มันก็ต้องไปอันนั้นตัวเปิ้น้
มีแต่บ่ได้ใช้ บ่ได้เนาะ โอ เพราะฉะนั้นคนเราก็เหมือนกันนะครับเนาะบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะใช้ประโยชน์ได้เราก็ต้องเลือกใช้ประโยชน์เหมือนกันเนาะ
อ่า แม้แต่นิมนต์ทุกวันเนี้ย
ครับ กา
อืมมันก็
โอ้
ง่ายไปอย่าง
ง่ายดี <chuckles> ง่ายไปแหมอย่าง
ที่ออกก็ออกนั่นนะ
ครับ
เออถ้างานใหญ่งานใหญ่พวกก็ออกเป็น <coughs> ใบฎีกาใบ นิมนต์
ครับ
อืม
ท่านครับแล้วอย่างที่เวลามี งานบุญงานหยังเวลาเราเทศน์นี่นะครับอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะเพิ่นเทศน์เพิ่นสอนอะหยังพี่น้องชาวบ้านพ้อง
อ๋อเป็นตอนจังหวะก็ว่าไอ้ช่วงนี้มันอยู่อ่ะ
ครับ
เศรษฐกิจอย่างไรอ่ะ
อืม
เป็นอย่างไรอยู่อยู่อย่างใดเขาอยู่อย่างเขาจะอยู่พอเพียงกันหรือว่าจะอยู่ อ่าแบบฟุ่มเฟือยก็เขาก็ก็ว่าไปตามนั้นนะ
กาครับ
อ่าเรื่องศีลธรรมก็อู้เรื่องศีลธรรมเนี่ย
อื
มันก็
ม
อ่าคนเฒ่าคนแก่มาฮะ
ท่านลองยกมา อ่า ลองยกมาสักเรื่องเหรอครับ
เอาเอาเรื่องอย่างอ่ะ
อ่า แล้วแต่ท่านเลยที่ที่ที่ท่านเคยไป อูหือคนเฒ่าคนแก่ก็ศรัทธาอย่างต่าง
อ่าโดยมากอาตมาจะประเทศโดยมากเป็นไอ้ ไอ้บอกว่าวัดเนาะ
ๆครับ
วัดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ ไอ้คนเฒ่าคนแก่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็พูดมาฟังโดยมากก็จะเป็นธรรมชาดก ทีนี้ก่อนให้เทศธรรมชาดกนะก็
อืม
อาจจะอู้เรื่องอย่างในธรรมชาดกนี่มันเกี่ยวกับอย่าง สมมติว่าเกี่ยวกับเรื่องทานเนี่ยก็อู้เรื่องทานให้ฟังแน่เนาะ
ครับ
เออเรื่องทานนี่ สำคัญอย่างไร การให้ทานเนี่ย
อืม
ให้ทานแล้วมันได้อย่าง อ่า ทานมันก็ต้องมีการเสียสละเพราะห้องบริจาคเนาะ
ครับ
ก็ทำให้จิตใจเราอย่างไร ฮะ สละเสียความตนีทีเหนียวออกไป
ครับ
แม่ก็
แม่น
ทีนี้เรา ผลที่จะได้รับก็คือ ความสบายใจ
ครับ
หรือหรือหรือความปล่อยวางของเรา แต่ว่าเราไปยึดติดว่าทานแล้วเราจะได้อันนั้นนี้มาเองประมาณนี้
อืม
ศีลก็เช่นเดียวกันเนี่ยครับว่าอย่างไร
ครับครับ ครับ
รักษาศีลอย่างพ้อง
อืม
ศีลมีกี่ข้ออย่างก็อธิบายให้คนฟังเนาะ หาศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ข้อหนึ่งอ่ะก็ตามที่ได้ฟังเนาะ ที่ พิธีกรฟังอ่ะ รักษาศีลข้อหนึ่งอย่างคือฆ่าสัตว์เนี่ยฆ่าสัตว์นี่มัน อย่างมันเกี่ยว สัตว์อย่างพ่อไอ้สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่สัตว์ที่มีชีวิตอ่ะ
ครับ
ตกไปล่วงไป
อืม
ทำลายชีวิตสัตว์เนี่ย
อืม
ย้อนมาหาตัวเฮาไว้กันถ้าเพิ่นฆ่าเฮาเป็นอย่างไร
อ๋อ
คือเฮานี้ บัดนี้เฮา ใครว่าเข้าหัวพ่องนี้พ่องไงนะ
ว่าไปตามธรรมชาติ
ไอ้ว่าไปตามตามนั้น
ตามธรรมชาติตามจังหวะนี่แหละครับท่าน
เออเฮาไปมันศพเฮาก็ไปต้องมันโอ้เรื่องการมรณะเรื่องไอ้ การอยู่
ครับ
เอ่อเรื่องของชาติกำเนิด พยาธิมรณะอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อันนี้เรื่องของ บ่ใช่ความเศร้าโศกนะ
ครับ
คือมันหันว่าบ่ใช่ว่ามีกับ ตัวเก่า
ครับ
อ่าตัวเอ๊ะเออบ่ใช่ว่ามีกับคนตายตัวเก่าก็จะต้องตายอ่ะ
อืม
มันก็ต้องไปตามภาวะ หน้าที่ของมัน อ๋อ
คล้ายๆว่าสอนให้เปิ้นโป่งกะ
มีชาติแล้วก็ต้องมีฮะ ฮะเอาเออมันผงนะกะ
คือโป่งอะเนาะ
เออผง
ไม่ใช่ว่าปลากันเศร้าไปถึงหมดไม่ใช่เนาะ
ข้าสามีภรรยาอย่างเนาะเออ
อืมครับ อืมเพราะฉะนั้นนี่พระสงฆ์องค์เจ้าแสดงว่าก็จะต้อง เข้าใจชีวิตเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จะต้องอ่านตำรับตำราอะหยังมายกตัวอย่างมาผสมผสานกันกับสิ่งที่จะได้อู้ได้จ๋าในโอกาสต่างๆนี่แหละครับ
อ่าอ่าน่ะน่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้ให้ไปทำเรื่องเอ๊ะมันเป็นพ่อมันเป็นแม่ก็ต้องขึ้นไปเลยเนี่ย
อ๋อ
คนนั้นเป็นอุ้ยก็ยังไง
ครับ
อ่าอุ้ยตายมาเศร้าโศกเสียใจเสียดายแม่อุ้ยไปอ่ะ
อื
อ่าก็ยกตัวอย่างเรื่องความ
ม
บ่แน่นอนความอนิจจังนี่ครับ
ครับ
อืมสังขารแต่งสร้างเอาก็ว่าไปตาม ไอ้กรเท่านั้นกะแต่งสร้างรวมรวมสุมเป็นที่ชุมนุมธาตุทั้งสี่อ่ะ
อ๋อ <chuckles> อื
แยงพอทีบ่มีอันใดมีแต่ดินไฟลมน้ำธาตุ
ม อืม
ทั้งสี่กำกลุ่มกันถ้าหากว่ามันแยกธาตุทั้งสี่แตกสลาย คนทั้งหลายก็ตายมรณะร่างกายอันสะอาดก็อันตรธาน ยกขึ้นเป็นอุปมา
ครับ
ว่า บ้านนี้เป็นสังขารเขาก็ว่าอย่างไร
ครับ
เสานี่เป็นสังขารมารวมกันเนี่ยแหละ
อืม ครับ
ผสมด้วยอะไรอย่างปูนทรายเหล็กน้ำเนี่ยเป็นเสาต้นขึ้นมาเพื่อห้องสังขาร ชีวิตร่างกายเขานี่ก็คือสังขารนั่นเองเพราะเกิดจากของผสมหลายอย่าง
อืม ครับ
ของผสมคืออย่างเขาว่าดินน้ำลมไฟยากอะ
อืมอืมอาหารการกินอย่างเข้าไปเนี่ยอ๋อ
มาไม่ไปเป็นไรนั้นนะเออ ดินคืออย่างผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อนะกระดูกอะ
ครับ
แม้หัวใจตับไตไส้ปอดนะอาหารเก่าอาหารใหม่อาหารใหม่อาหารเก่าอีกไป
อื
อ๋อธาตุน้ำมีอย่างอ่ะดีเสลดหนองเลือด
ม
ไขมันไขข้อน้ำตาน้ำลายน้ำมูกอะไรอย่างเองอ่ะอันนี้ธาตุน้ำเอาโอเค
ครับ อ๋อ
เราอยู่ร่างกายของเรา
ครับ
เออธาตุลมอย่างลมขึ้นเบื้องสูงลมขึ้นเบื้องต่ำ
อื
ฮะ
ม
<coughs> ลมในท้องลมในไส้ลมเผาอาหารคือย่อยนะ
ครับ
อันนี้เป็นธาตุ
ลม
ลม
ครับ
ลมขึ้นเบื้องสูงลมขึ้นเบื้องต่ำแต่ธาตุไฟก็ว่าไปกันนะ
ครับ อ่า
ไฟทำให้ กระวนกระวายทำให้เผาอาหาร
อื
คือย่อยตะกี้ว่าลมเนาะอันนี้เป็นต้องเป็นไฟ
ม ครับ อ๋อ
<laughs> อันนี้ประชุมกัน
อื
เออธาตุสี่ประชุมกันอาศัยพ่อแม่เกิดมาก็ห้องสังขารเหมือนกันเนี่ย
ม ครับ
เออแม่อุ้ยก็เป็นสังขารเหมือนกันเลย
อืม อ๋อ
ลูกเต้าก็ อ่าพิจารณาตามนั้น
ครับ
เกิดก็ธรรมดาเจ็บก็ธรรมดาตายก็ธรรมดาไม่ไปไปไปตามน้องนี้ค่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าโอ้เรื่องถึงว่าเออปล่อยวางนะ
ครับผมอ๋อ
อืมถ้าเข้าใจมันก็จ้อง เรื่องของชีวิตก็จะปล่อยวางเบอร์ยึดมั่นถือมั่นอย่างไรไปทำนองนี้เนาะ
ครับ อืมอันแล้วเปิ้นพระสงฆ์องค์เจ้าเปิ้นไปเรียนมาจากทางใดเหรอครับเนี่ยกำอู้กำจาอย่างนี้อ่ะ
เออ เอาเห็นได้หนังสือนะกะหนังสือนะกะ
อ๋อครับผม
หนังสือแล้วก็ฟังด้วยกะ
ครับ
ฟังนี่สำคัญพวกเขาสุตะเนาะ
ครับ
ฟัง
อืม
แล้วก็จำไว้อะกะ
ฟังจำไว้จะได้เผยแผ่ต่อไปทางได้เนาะ
พิจารณาเออ ถ้าเผยแพร่ไปได้ก็สอนตัวเก่า
อ๋อ <chuckles>
<laughs> นั่น เออ
ครับ
จะว่าจะว่าเก่งนะไอ้มันก็พิจารณาตัวมันก็ไปไปตามไปตามน้ำนั้นนะไอ้อู้นะ
ครับอ๋อ
จะว่าไปนะ
ครับ
เออก็เดี๋ยวมันก็ย้อนไปแฮมเรื่องของตายแฮมเนี่ย
ครับ
ตายมันจะอย่างสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานมันจะเหมือนคนเนี่ยไปอู้ไปหรอก
อืม
แต่สัตว์เดรัจฉานเอาไปฝังเอาไปฝังเอาไปขว้างที่ไหนก็ได้ในสวนในไร่ในนาเขาได้หมด
ครับ
แต่คนนี่บ่ได้ประเพณีมี
อืม อื
วัฒนธรรมประเพณีมี
ม อื
เราก็ต้อง
ม
ทำประเพณีตาม บ้าน บ้านเมืองไอ้เนาะตามมนุษย์เราตามพุทธศาสนา
ครับ อืม
อันนั้นก็ว่ากันไปเราต้องเก็บศพไว้หลายวันกันคืนสองคืนก็เออเขาได้
อืม
ไหว้ได้ปูจากันทั่วถึง
ครับ
เสร็จแล้วก็มีการเผาตามธรรมเนียมเอกามันก็ไปเอกอะนะ
อืมอ๋อ เป็นเรื่องเป็นราวไปเนาะ
ไม่เริ่มเวลาไป
อ๋อ ครับ ท่านครับ แล้วต่อไปตังหน้านี้ โอ้ พระสงฆ์องค์เจ้านี่จะน้อยลงก่อ
ถูก
อ่า แล้วจะแย่อย่างใดล่ะครับ
มันก็ต้องไปตามละไม่ได้แน่นะ
ครับ ครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวนี้เวลามีงานศพงานซากนี้ออกงานกับไปว่าเล่นนี่นะที่ฮับนิมนต์เนี่ยนะครับ <chuckles>
ยืมกับไปที่ไปที่
ก็น่ากะครับ โอ
อย่างอย่างแต่วันนั้น
้
ศพนี่มีเจ็ดศพ
โอ้
มันก็ฉุนกันไปกัน
<chuckles>
ไล่ปุ้นก็มีไล่เพก็มีอ่ะ
ครับ
เออตั้งแต่ศพรู้อ่ะศพรู้คำแมดอ่าบางคนมาลีตะลอนอะไรบุญน่ะ
อืม โอ
อ๋อ้แล้วบ้านเวียงเนี่ยบ้านเวียงสองลองลองฐานหนึ่งเนาะ
เจ็ดศพ
มันเป็นเจ็ดศพอันนั้นนะ
แล้วตุเจ้าจะบริหารเวลาอย่างใดเนี่ยครับ
เขาก็จะรีบหารกันได้
ครับ
ถ้าต้องปุ้นมาได้ก็ชอตตรงเฮไว้อะ
โอ
ถ้าทางเพทางเพกุ้มก็ขอทางปุ้นมา
้ ครับ โอ้
มันก็แยกกันมา
นะ พระสงฆ์องค์เจ้านี่เขียมนะครับท่านเนาะ
พูดถึงเวียงหนองล่องนี่จะว่าเขียมก็เขียม
ครับ
มัน ลูกเต้าประเดี๋ยวมันแบบนี้แล้วได้
ครับ
ไม่มีหนึ่งมีสองแต่มันก็ไปเฮียนหนังสือมันไม่ได้มาเข้ามาแล้ว
อืม
ทีนี้เอากับเอาตังดอยประเดี๋ยวนี้ดอยก็ค่อยน้อยไปแล้วนะ
กะครับ
ดอยไปละน้อยไปละ
อ๋อ ตั้งหล่ออ่อนดอยที่เปิ้นอยากจะห้ำใจเฮียน
ดอย
ก็มาบวชเฮียนนี่ก็มีมันก็ครับ
อืม
แต่
โอ้วัดลองทานนี่แต่แต่กะเอามาตั้งแต่บัดใจเป็นเจ้าวาดนะ
ครับ
ไปเอาปะพะเยาน่ะ
โอ
สิบเจ็ดคนน่ะเอามา
้ ครับผม
วัดเอา
อื
เอาตั้งเริ่มต้นมามาเข้าเรียนลองทานนี่หมด
ม
ก่อนนะ
ครับ
ตอนหลังนี่ ประเพณีเขามันเหมือนเหมือนนี้คนดอยคนเขานะ
ครับ
หมู่เยาบดเขาครับ ปวดทุจะดีโอ้บดจะเอาไปก็ไปซื่อๆกันนะ
อืม
บวชจะสิกะเออเอาไปละ
ครับ
น่าเห็นหนังสือเก่งหมู่เยานะ
อืม ครับ
ท่องสวดนี่ปะ
โอ
ทั้งหมด
้
ไอ้อย่างชายาธนาเสนออย่างหมู่นั้นนะท่องได้หมด
ครับ
แล้วก็มีเงินเก็บตัวนะไอ้ขยมนะ
อืม ครับ
สิบเจ็ดคนนะมาหน่อยมา
โอ
มาเหลือ้สักคนนะ
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยไอ้สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนี่มันไปกันหมดแล้ว
ปิกบ้านปิกจองหมด
อืม
นะครับ อ๋อ
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็ไปลืมแล้ว
ครับ
เออขี่รถขี่ล่างมาเป็นหมู่หมดแล้ว
อื
เขาก็น้ำตาเกือบตกมาแล้ว
ม อ๋อ
มา มาไหว้มากราบ
ครับ เพิ่นเกิดสำนึกในอันบุญคุณเนาะ
เออ สำนึกที่เราเลี้ยงเขานะ
ที่เคยได้มาบวชไว้
เออ มาถวายตานเลย
อ๋อ ครับครับ
<laughs>
อื
มาตัวน้อยอายุ
ม
จบโรงเรียนนี่ตัวเอง
ครับ
ตอนหลังนี่ไปเอาไอ้แม่แจ่ม
อืม
แม่แจ่มมานักเหงือกะเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ครับครับ
แล้วเร็วนี่เหลืออยู่
อืม
แล้วสักสองสามคนอยู่
ครับผม
แล้วก็
แต่ต่อไปตั้งหน้านี่ตั้งคณะสงฆ์เพื่อจะวางแผนไว้อย่างใดอ่ะ
คนเมืองเขามามีนะกะมีตู้เจ้าตัวเดียวเนี่ยฮะเดียวเนี่ย
ครับ
มันมีนะ
อื
ปีแล้วเรามีสองตนนะ
ม ครับ
เออปี มาเดี๋ยวนี้มีอะ
ครับ แล้วต่อไปตั้งหน้าเนี่ยตั้งคณะสงฆ์เปิ้นจะวางแผนอย่างไรต่อไปอ่ะครับ
ขนาดวางแต่
ผู้ที่จะสืบทอดพระศาสนาเนี่ย
เขาก็ เขาก็เมาหัวเหมือนกันนะ
ครับ <laughs> อืม
ตึงหัวเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันลดสถิติมันลดปีแล้วไปเลี้ยงไอ้พระทหารวัดสัมปัญญูอะ
ครับ
เตอร์มีสี่ร้อยไป
อ่า
ปีแล้วลดไปเหลือสามร้อยห้าสิบ
อืม
เขาหายไปหายไป ที่จริงทางคณะสงฆ์เพิ่มใจนี้หรอมันก็เฮียน
ครับ
ส่งเฮียนจะติดที่
อืม
แต่มันอย่างว่านะกะอย่าคือทั้งโลกมันก็แปรไปหน่อยได้
ครับครับ
<laughs> มันอย่างใดวะ แต่เอามาได้อยู่วงการนี้เอา
อืม
บาปเก่งเท่าไรโอ้ถึงว่านั่นนะ
ครับ ครับ
แต่พยายามจะฮื้อโรงเรียนอยู่กับวัดอยู่กัน
ครับ วันนี้ได้มาที่วัดร้องทานนะครับ ได้มาอู้มาจากับหลวงพ่อตัวเนาะ โอ้ ก็ได้หูข้อมูลหลายสิ่งหลายประการนะครับ ถ้ามีโอกาสก็สามารถมาแอลได้เนอนะครับ ช่วงที่เป็นมีงานประเพณีกา หรือว่าจะเป็นโอกาสใดกันแล้วแต่มาร่วมทำบุญได้นะครับ ที่วัดร้องทาน ที่อำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับ อยู่ติดกับ น้ำปิงเนี่ยนะ วิวเปิ้นก็จัดงามจัดดีเนอร์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอนมัสการขอบพระคุณนะครับ พระครูประทีปธรรมธาดาครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดร้องทาน แล้วก็ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเวียงหนองล่องตัวนะครับ ที่ได้มาอู้จ้าที่ได้มาปาแอวพอวัดเนาะ แล้วก็ได้เล่าถึงความเป็นมาของวัดให้หมู่เฮาได้หูจักกันนะครับ ไว้โอกาสตั้งหน้า ถ้ามีโอกาสเมื่อใดก็จะได้มา นมัสการได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดตัวนะครับ ครับนมัสการขอบพระคุณครับ
อ๋อเจริญพร อ๋อวันหน้าวันตา
ครับ
ขาดมา
ครับ
อ่านไปหรือชักชวนคนอื่นมา
เออ ได้ครับถ้าเกิดว่า
ก็ บ่ติดขัด
อ่าถ้าท่านมีวัดใดในพื้นที่อำเภอเวียงหนองล่องที่อยากจะให้ทางรายการได้ไป ช่วยไทยทำนะครับ จะได้เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นในตัวแนะนำได้เลยนะครับเนาะ
อ่าได้
หันว่ามีแหมหลายที่หลายวัดนะเนาะที่น่าสนใจเนี่ย
ก็ในเวียงหนองล่องก็คงจะมีหลายวัดอยู่
ครับ
อ่าถ้าว่า อยากรู้ก็อยากแนะนำไป
ครับผม
หรือว่าจะติดต่อทางเจ้าอาวาสหรือว่าทางคณะกรรมการ
ครับเนาะเขาช่วยกันสั่นลงส่งเสริมพระพุทธศาสนาต่อไปตั้งหน้าตัวเองนะครับ
ก็เจริญพร อ่ายินดีด้วย
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดเวลาเสี่ยงเห็นแล้วเนอร์กับรายการสาระธรรมนำสุขนะครับทาง NBT North กับว่า เอ็น บี ที ภาคเหนือช่อง สิบเอ็ด ของเรานะครับ เอาไว้วันต่อๆไปครับ จะพาไปวัดไปวาที่ไหนต้องติดตามกันนะครับ วันนี้ผมสุรชัยเงินคำคงนะครับ แล้วก็ท่านเจ้าคณะอำเภอเวียงหนองล่องทีมงานของเรากู้คู่กู้คนลวดลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ